สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะทำตามสัญญาที่ผมได้พูดไว้เนาะว่าเราจะมาโหลด TF2 Mobile นะ อันดับแรก คือมันจะมีแบบว่าโหลดแบบปกติ แต่แนะนำให้คุณไปโหลด Discord นะ หรือไม่ต้องโหลดก็ได้ แต่มันอาจจะงงๆหน่อย อ่ะ สมมตินะ ผมกดไป Google ปุ๊บ นี่ ให้คุณพิมพ์คำว่าTF2 ปุ๊บ Mobile ปุ๊บ ใช่ไหม คุณจะเห็นว่าเป็นนี้ใช่ไหมอ่ะ ปุ๊บ แล้วให้คุณพิมพ์อีก โอ้ยผมกดผิด TF2 Mobile ปุ๊บ ให้คุณพิมพ์อีกว่า คือเวอร์ชันล่าสุดของมันเนี่ยคือ 3.9.5 อันนี้คือเวอร์ชันล่าสุดของมัน แล้วมันก็จะส่งของแท้มาเลย ปุ๊บ เห็นไหมแต่ไอเนี้ยส่วนมากจะไปเชื่อไอ้พวกนี้สอนนี้ เพราะมันเก๊ นะ แต่ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดให้ มันจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะ เพราะว่าบางคนไม่ได้ใช้ vivo ไง เข้าใจไหม โอ้ยโฆษณา โอเค อ่ะ เพราะผมจำได้ว่าผม เนี่ย เห็นไหมผมมีไฟล์มันอยู่ TF2 ใน vivo มันจะหาง่ายกว่า แต่มันจะดาวน์โหลดซับซ้อนนิดนึง แต่ผมจะแจกลิงก์ให้ อ่ะ คุณกดดาวน์โหลด ปุ๊บ ถ้าเป็น vivo มันจะไปหาตัวเครื่อง vivo เลยเห็นไหม ดาวน์โหลดเสร็จคุณติดตั้งเลย ถ้าบอกว่ายังติดตั้งปุ๊บ มันมี นี่ ผมกดเข้าไป ปุ๊บ มันจะดาวน์โหลดอย่างนี้ เห็นไหม ถ้าเป็น vivo มันจะขึ้นตรงนี้เลย ถ้า Google ก็กดไปตรงนั้นเหมือนกันนะครับ ไอ้กดดาวตรงดาวน์โหลดเนาะ แต่แนะนำให้มา ตรงถ้าเป็น vivo ให้มาตรงนี้ แต่ถ้าเป็น ยังไงดี ถ้าเป็น Google ให้คุณมาตรงนี้ นี่ อันนี้ก็แบบว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ ผมจำได้ว่าตรงนี้ ต่อ อ่ะ ตรงนี้ปุ๊บ ให้คุณ กดไปตรงนี้ ดาวน์โหลด แค่นี้มันก็จะเจอไฟล์นะ นี่ไฟล์ที่ผมโหลดไว้ตอนนั้น นะ พอคุณกดปุ๊บ ถ้าเป็นของ vivo ก็กดเปิดได้เลย แต่ถ้าเปิดแล้วบอกว่ามันยังมีไวรัสอยู่ก็นะ คุณสามารถกดเลื่อนติดตั้งได้ แต่คุณต้องใส่รหัสนะ ใส่รหัสของตัวเองแค่นั้นเอง ผมก็จะได้ TF2 แต่ TF2 ต้องสมัครยากนิดนึง ผมไม่มั่นใจว่า TF2 เนี่ย ของคุณต้อง ยังไงอะ ต้องใส่รหัสอีเมลของคุณหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะไม่ น่าจะตั้งรหัสตัวเอง อีเมลแค่ตัวยืนยันเฉยๆนะผมมองงี้ ไม่ใช่รหัสอีเมลแต่เป็นตัวยืนยัน แต่อันเนี้ย อธิบายก่อนคือตั้งชื่อเช่นตั้งโดยเฉพาะตั้งชื่อ ถ้าตั้งชื่อไม่ดีเนี่ย เกมเขาก็ไม่ให้นะครับ นี่ จำไว้เลย คลิปนี้มาสอนง่ายๆเนาะถ้าใครอยากถามคอมเมนต์ได้ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาให้ ผม เล่นมานานอยู่ ผมน่าจะพอรู้อยู่ ส่วนตัวผมนะ หรือใครมีความรู้ตรงไหนก็แบ่งกันได้นะครับ แต่แนะนำอ่ะให้คุณมี Discord ก่อน ปุ๊บ คุณจะเห็นว่ามันจะมี TF2 Mobile แปะอยู่ด้านล่าง นี่นี่นี่ แปะ เห็นไหม เขาจะบอกลิงก์ดาวน์โหลดล่าสุด อย่าง ไหนวะ นี่ดาวน์โหลดลิงก์แต่อันนี้ของอันนี้เขาอันนี้อันเก่าเขายังไม่ปล่อยของผมมันบอกอันใหม่เลยอ่ะไม่รู้เป็นไร แต่แนะนำให้โหลด Discord มาเถอะครับ มันน่าจะง่ายกว่า นะแนะนำ นี่ อันนี้ Discord ผม add มาได้ นี่เลย add ผมมาได้นะไอ พีแคทนี่ ก็มีแค่นี้แหละ ที่จะสอนดาวน์โหลด ส่วนสมัครเนี่ยซับซ้อนนิดหน่อย ที่ผมบอกไปเลยคร่าวๆเนาะก็แค่นี้แหละ บอกแล้ว อันนี้ทำตามสัญญา โชคดีครับอย่าลืมฝากติดตามด้วย